ราคาพัดลม คุณภาพของแอร์ พัดลมไอเย็นของเยอรมัน ทำความเย็นพัดลมเย็น ที่สำคัญประหยัดไฟ เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า 1 หน่วยต่อสัปดาห์ พัดลมธรรมชาติ ห่างไกลโรคแอร์ ไม่กลัวเป็นหวัด มีผู้สูงอายุ เด็ก หรือสตรีมีครรภ์อยู่ที่บ้านต้องซื้อมัน ขายดีในฤดูนี้ พัดลมไหลเวียนอากาศเพื่อสุขภาพ ความเร็วของลมแรง ฟอกอากาศด้วยไอออนลบการไหลเวียนอย่างลึก อุณหภูมิห้องที่สมดุล พัดลมหมุนเวียนอากาศ ทำความเย็นเป็นสดชื่นตลอดฤดูร้อน เย็นลงอย่างรวดเร็ว พัดลมเย็นหมุนเวียนอากาศ ใช้ไฟฟ้า 1 กิโลวัตต์ใน 7 วัน ปรับปรุงการกรองและการทำให้บริสุทธิ์ เสียงพัดอากาศ 25 dB สเปรย์ระดับนาโนต้านเชื้อและดับกลิ่น เหมาะสำหรับโอกาสต่างๆ ง่ายต่อการถอดทำความสะอาดง่าย พัดลมหมุนเวียนอากาศขายฮิตในประเทศไทย ส่งลมระยะไกล 6 ม ลมแรงมาก ปรับได้ 3 ระดับ ประหยัดพลังงานและเงียบ หมุนเวียนอากาศในห้องได้ รุ่นจำเป็นสำหรับครอบครัวในฤดูร้อน